วิดีทัศน์ชุดคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิด จัดทำขึ้นเพื่อสาธิตวิธีการสอนวิชาคณิตศาสตร์แก่คุณครูและผู้ปกครอง ด้วยความเชื่อมั่นว่า หากใช้เทคนิคการสอนที่เหมาะสม เด็กทุกคนก็สามารถเรียนและเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ได้ไม่ยาก วิดีทัศน์ชุดนี้ใช้แนวทางตามกระบวนการสอนแบบวันนี โดยรองศาสตราจารย์วันนีโสมประยูรซึ่งได้รับการยอมรับว่า เป็นเทคนิคการสอนที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ดีที่สุดวิธีหนึ่ง ถึงแม้วิดีทัศน์ชุดนี้จะเป็นการจำลองการสอนในห้องเรียน แต่เพื่อให้เกิดความกระชับน่าติดตาม จึงไม่ได้สาธิตการสอนเต็มคาบเวลา แต่จะเน้นอย่างละเอียดเฉพาะวิธีการในขั้นตอนที่สำคัญซึ่งจะช่วยคุณครูและผู้ปกครอง สามารถอธิบายสิ่งที่ยากให้เข้าใจง่าย อันหนึ่ง เทคนิคการสอนในวิดีทัศน์นี้ เหมาะกับเด็กที่ไม่ถนัดวิชาคณิตศาสตร์ ดังนั้นในการสอนเด็กกลุ่มอื่นๆ คุณครูและผู้ปกครองสามารถนำวิธีการสอนไปปรับใช้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้ คู่มือการสอนที่แนบมา จะช่วยอธิบายรายละเอียดของแต่ละขั้นตอนของกระบวนการสอน รวมทั้งแนะนำเทคนิคการสอนอื่น ๆ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในวิดีทัศน์นี้ ดังนั้นควรอ่านคู่มือก่อนชม เพื่อให้เข้าใจและสามารถใช้ประโยชน์จากวิดีทัศน์นี้ได้ดียิ่งขึ้น คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิดีทัศน์ชุดนี้ นอกจากจะช่วยให้คุณครูและผู้ปกครอง สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ให้เด็กเข้าใจได้ง่ายแล้ว ยังอาจจะจุดประกายให้มีการพัฒนาเทคนิควิธีการสอนแบบใหม่ๆ ทั้งของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาอื่นๆ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษาและการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต
สวัสดีค่ะ บทเรียนนี้เป็นเรื่องการสอนการบวกและลบเลขโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ เส้นจำนวนเป็นเครื่องมือช่วยนักเรียนในชั้นเด็กเล็ก ให้มองเห็นการบวกและการลบอย่างเป็นรูปธรรมและเข้าใจง่ายค่ะ แต่ปัญหาที่พบโดยทั่วไปในการใช้เส้นจำนวนก็คือ นักเรียนมักจะสับสนและไม่เข้าใจเรื่องช่วง จึงไม่สามารถนำเส้นจำนวนมาช่วยในการบวกและลบเลขได้ค่ะ การสอนนักเรียนให้ใช้เส้นจำนวนได้ดีมีเทคนิคและวิธีไม่ยากค่ะ เรามาเริ่มต้นที่การบวกโดยใช้เส้นจำนวนกันก่อนนะคะ ซึ่งมีจุดประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้เส้นจำนวน หาและตรวจคำตอบการบวกได้ 2. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายประโยชน์ของเส้นจำนวนได้
นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาร้องเพลงแล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะเดี๋ยวนักเรียนทำตามคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะพร้อมแล้วลุกขึ้นเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวทำท่าตามไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะพร้อมนะคะ1 2 3กระโดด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 ให้พร้อมเพรียงกัน
เพลงในขั้นนำนอกจากจะสร้างความสนุกและผ่อนคลายให้นักเรียนก่อนเข้าสู่บทเรียนแล้ว
กระโดดเพื่อสร้างพลัง กำลังให้แก่พวกเรา
คุณครูยังสามารถแต่งเพลงที่มีเนื้อร้องเกี่ยวกับเรื่องที่จะสอน
ลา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  ลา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 
เพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจและจำบทเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ
เก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
เนื่องจากเส้นจำนวนเป็นเครื่องมือช่วยนักเรียนในการบวกเลข ดังนั้นเราจึงควรทบทวนความรู้เดิมเรื่องการบวกให้กับนักเรียนซะก่อนค่ะ ซึ่งทำได้ดังนี้ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนความรู้เรื่องการบวกกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนออกมาสร้างประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้วก็หาคำตอบลงบนกระเป๋าผนังอันนี้นะคะใครจะอาสาคนแรกคะ น้องฟูฟูจะสร้างประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรคะ
3 บวก 2 เท่ากับ 5 ค่ะ
ออกมาเลยค่ะ3บวก2เท่ากับ5นะคะ คุณครูช่วยค่ะ เท่ากับ ใครจะอาสาคนต่อไปคะ น้องบิวน้องบิวจะสร้างประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรคะ
4 บวก 3 เท่ากับ 7 ค่ะ
ออกมาเลยค่ะ4บวก3เท่ากับ7นะคะ ดีมากค่ะ
เราจะเริ่มขั้นสอนโดยนำตัวอย่างประโยคสัญลักษณ์การบวกที่ทบทวนให้นักเรียนมาสร้างภาพการบวกโดยการใช้เส้นจำนวนจากของจริงค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาหน้าชั้น1คนนะคะเพื่อมาช่วยคุณครูหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์การบวกเมื่อสักครู่นี้โดยใช้เส้นจำนวนนะคะใครจะอาสาออกมาคะ น้องนัทออกมาเลยค่ะ ทีนี้นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะว่าเพื่อนของเราสร้างประโยคสัญลักษณ์การบวกอะไรไว้คะ ดีมากค่ะทีนี้คุณครูก็จะให้น้องนัทนะคะมายืนบนเส้นจำนวนแล้วก็ทำตามที่คุณครูบอกนะคะน้องนัทมายืนตรงนี้เลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มหาคำตอบกันนะคะนักเรียนต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่จุดศูนย์ทุกครั้งนะคะทีนี้เรามาเริ่มจากจำนวน3ในประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะเอาล่ะน้องนัทก้าวเท้าไป3ช่วงแล้วก็หยุดค่ะ 1 2 3 นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะโยงเส้นจำนวนนะคะ3ช่วงนะคะ ต่อไปนะคะบวกด้วย2นะคะน้องนัดก้าวเท้าต่อไปอีก2ช่วงแล้วหยุดค่ะ1 2นะคะคุณครูก็จะโยงเส้นจำนวนต่อไปอีก2ช่วงนะคะ ทีนี้นักเรียนเห็นไหมคะว่าเพื่อนของเราหยุดอยู่ที่เลขอะไรคะ ดีมากแสดงว่าเพื่อนของเราก้าวเท้าไปทั้งหมดกี่ก้าวคะ ดีมากค่ะทีนี้นักเรียนก็ดูที่เส้นจำนวนบนกระดานดำนะคะนักเรียนจะเห็นเส้นจำนวนที่คุณครูโยงเส้นนะคะแทนประโยคสัญลักษณ์3บวก2เท่ากับ5แล้วนะคะเข้าใจไหมคะ
สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นคือการจุดเริ่มต้นโยงเส้นจากศูนย์ค่ะเพราะนักเรียนส่วนใหญ่จะเริ่มโยงเส้นจากจุดหนึ่งจึงทำให้ได้คำตอบที่ผิดค่ะ จากนี้คุณครูต้องให้นักเรียนเขียนเส้นจำนวนและประโยคสัญลักษณ์การบวกแสดงการก้าวเดินที่เพิ่งปฏิบัติไปค่ะ
นักเรียนได้เห็นไปแล้วนะคะว่าเพื่อนของเราก้าวเท้าไปกี่ก้าวแล้วก็หยุดที่จุดไหนต่อไปคุณครูจะให้น้องซุปออกมาเขียนเส้นบนเส้นจำนวนแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกบนกระดานดำค่ะออกมาเลยค่ะ
ในบางครั้งนักเรียนอาจเขียนโยงเส้นได้ไม่ดีนัก ทั้งนี้เพราะว่ายังเป็นเด็กเล็กค่ะ ดังนั้นคุณครูจึงอาจให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดช่วยเขียนเส้นตรงโยง ซึ่งจะทำให้นักเรียนเขียนเส้นได้ง่าย เรียบร้อยและไม่สกปรกค่ะ และที่สำคัญต้องเน้นให้เขียนลูกศรอย่างชัดเจนด้วย เพราะจะทำให้เห็นชัดว่าจุดเริ่มต้นและจุดที่เพิ่มขึ้นอยู่ณจุดใดค่ะ จากนั้นจึงทำซ้ำโดยให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงพร้อมกันดังนี้ค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองหาคำตอบการบวกนะคะทีละกลุ่ม กลุ่มแรกออกมาเลยค่ะ3คนนะคะ ทีนี้กลุ่มนี้นะคะทั้ง3คนไปยืนเรียงหน้ากระดานที่จุดเริ่มต้นที่0เลยค่ะ ดีมากค่ะ เราก็จะมาหาคำตอบนะคะจากประโยคสัญลักษณ์4บวก3เท่ากับเท่าไหร่กันนะคะเรามาเริ่มต้นที่จำนวน4ก่อนนะคะนักเรียนก้าวเท้าไป4ช่วงแล้วหยุดค่ะ เพื่อนของเราหยุดอยู่ที่เลขอะไรคะ ต่อไปบวกด้วย 3 ต้องทำยังไงคะ 9 เพิ่มอีก 3 9 นะคะเอาละค่ะนักเรียนทั้ง 3 9 เพิ่มอีก 3 9 แล้วหยุดค่ะ 1 2 3 เห็นไหมคะว่าเพื่อนของเราก้าวเท้ามาหยุดที่เลขอะไรคะ แสดงว่าเพื่อนของเราก้าวเท้าไปทั้งหมดกี่ก้าวคะ
คุณครูต้องเน้นให้นักเรียนก้าวเท้าให้เท่ากันทุกช่วงนะคะ ซึ่งเท่ากับเป็นการสอนนักเรียนว่าเส้นจำนวนเป็นเรื่องช่วงของตัวเลขที่มีขนาดเท่ากันค่ะ และเมื่อนักเรียนได้ปฏิบัติจริงแล้ว คุณครูต้องให้นักเรียนโยงเส้นจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้น้องนัดออกมาเขียนเส้นจำนวนตามที่เพื่อนๆกลุ่มเมื่อสักครู่นี้ก้าวเท้าเอาไว้นะคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์บนกระดานดำด้วยออกมาเลยค่ะ ดีมากค่ะ ต่อไปให้เพื่อนกลุ่มอื่นออกมาทำบ้างนะคะ
หลังจากนักเรียนทุกกลุ่มได้ปฏิบัติจริงจนครบแล้วนะคะ ให้คุณครูยกแผนภูมิประโยคสัญลักษณ์การบวก และให้นักเรียนแต่ละคนเขียนเส้นจำนวนในสมุดงานของตนเองค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนลองเขียนเส้นจำนวนตามแผนภูมิประโยคสัญลักษณ์บนกระดานลงในใบงานนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกให้นะคะ คนละ1แผ่น
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้คุณครูสอนเทคนิคการประยุกต์ใช้เส้นจำนวน เพื่อช่วยนักเรียนในการคิดคำนวณดังนี้ค่ะ
นักเรียนคะ เราเรียนเรื่องการใช้เส้นจำนวนกันมาแล้ว เห็นแล้วใช่ไหมว่าเส้นจำนวนนั้นช่วยให้เราบวกเลขได้เร็วขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีเส้นจำนวน เราจะใช้อะไรมาแทนเพื่อช่วยในการคิดเลขได้บ้าง นักเรียนเห็นไหมคะว่าไม้บรรทัดนี้มีลักษณะที่คล้ายกับเส้นจำนวนอย่างไร
มีช่วงตัวเลขค่ะ
ดีมากค่ะ ทีนี้เราจะมาลองใช้ไม้บรรทัดนี้แทนเส้นจำนวนในการหาคำตอบนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันก่อนนะ4บวก2เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเริ่มที่ 4 ก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ใช่ไหมว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่ 0 ทุกครั้ง เพราะฉะนั้นคุณครูจะเริ่มนับจากจุด0นะคะ 1 2 3 4 หยุดที่เลข 4 นะคะ ต่อไปบวกด้วย 2 ต้องทำยังไงคะ ดีมากค่ะ 1 2 หยุดที่เลขอะไรคะ ดีมากค่ะ แสดงว่า4บวก2เท่ากับเท่าไหร่คะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนลองเขียนประโยคสัญลักษณ์ แล้วก็หาคำตอบของข้อ 2 ถึงข้อ 4 ลงในใบงานนี้โดยใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ
ถึงขั้นนี้ให้คุณครูสรุปความเข้าใจของนักเรียน โดยการสรุปความหมายของเส้นจำนวนพร้อมกับนักเรียนค่ะ
นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความหมายของการบวกโดยการใช้เส้นจำนวนกันนะคะ ใครตอบคุณครูได้บ้างว่าเส้นจำนวนมีลักษณะอย่างไรคะ
เป็นเส้นที่ขีดไว้และมีตัวเลขค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วมีลักษณะยังไงอีกคะ
แบ่งเป็นช่วงเท่าเท่ากันค่ะ
ดีมาก และนอกจากนี้เส้นจำนวนเนี่ยช่วยเราทำอะไรได้บ้างเอ่ย
ช่วยหาคำตอบในการบวกเลขค่ะ
แล้วใครบอกได้บ้างว่าเมื่อเราต้องการหาคำตอบ เราจะเริ่มใช้เส้นจำนวนยังไงคะ
เราต้องเริ่มที่จุดศูนย์ค่ะ
เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความหมายจากป้ายกันเลยนะคะ การบวกโดยใช้เส้นจำนวน คือการใช้เส้นที่มีตัวเลข ช่วยในการหาและตรวจคำตอบการบวก นักเรียนอ่านพร้อมๆกันนะคะ
ในขั้นนี้คุณครูสามารถออกแบบการสอนเพื่อฝึกทักษะและนำไปสู่การนำไปใช้ค่ะ โดยการยกตัวอย่างประโยคสัญลักษณ์และโจทย์คำถามการบวก แล้วให้นักเรียนเขียนและหาคำตอบลงในสมุดงานค่ะ การสอนใช้เส้นจำนวนโดยการปฏิบัติจริงเป็นเทคนิคสำคัญที่ช่วยให้นักเรียนพัฒนาทักษะการบวกเลข เพราะจะทำให้นักเรียนเข้าใจความหมายการบวกมากขึ้น จากการเห็นภาพการบวกที่เป็นรูปธรรมค่ะสำหรับการสอนการลบโดยใช้เส้นจำนวนมีวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ การสอนการลบโดยใช้เส้นจำนวนมีวิธีที่ใกล้เคียงกับการสอนการบวกค่ะ จึงสามารถประยุกต์วิธีการสอนในขั้นตอนต่างๆ จากการสอนการบวกค่ะ แต่สิ่งที่ต่างจากการสอนการบวกโดยใช้เส้นจำนวนก็คือ นักเรียนเข้าใจการใช้เส้นจำนวนเพื่อบวกเลขแล้ว ดังนั้นจึงสามารถเริ่มต้นสอนการลบได้ดังนี้ค่ะ เรายังใช้การปฏิบัติจริงเพื่อสร้างภาพการลบโดยใช้เส้นจำนวนให้นักเรียนดูค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่แตกต่างคือการลบเป็นการก้าวเท้าถอยหลังหรือย้อนกลับค่ะ
ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนออกมาหน้าชั้น1คนนะคะ เพื่อมาช่วยหาคำตอบการลบโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ ใครจะอาสาออกมาเอ่ย น้องเอิร์ธค่ะ คุณครูมีประโยคสัญลักษณ์การลบบนกระดานแล้วนะคะ เรามาเริ่มต้นหาคำตอบที่ข้อ 1 กันก่อนนะคะ โดยคุณครูจะให้น้องเอิร์ธมายืนบนเส้นจำนวนนะคะ แล้วก็ทำตามที่คุณครูบอกนะคะ ยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มหาคำตอบกัน แต่จำไว้นะคะว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่จุดศูนย์ทุกครั้งนะคะ ทีนี้คุณครูจะเริ่มต้นที่ จำนวน 6 ในประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะคะ น้องเอิร์ธก้าวเท้าไป 6 ช่วงแล้วหยุดค่ะ 1 2 3 4 5 6 ดีมากค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะโยงเส้นบนเส้นจำนวนนะคะ เพื่อแทนการก้าวเท้าของน้องเอิร์ธ6 ช่วงนะคะ นักเรียนต้องจำไว้ทุกครั้งนะคะว่าเราจะต้องเริ่มต้นที่จุดศูนย์เสมอนะคะ ต่อไปลบด้วย2นะคะ ถ้าเป็นการลบเนี่ยต้องจำไว้นะคะว่าให้นักเรียนก้าวเท้าถอยหลัง หรือก้าวเท้ากลับไปยังทิศทางที่เริ่มต้นนะคะ น้องเอิร์ธก้าวเท้าถอยหลังกลับมา2ช่วงแล้วหยุดค่ะ 1 2 ดีมากค่ะ นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเพื่อนของเราก้าวเท้าถอยหลังมา2ก้าวนะคะ คุณครูก็จะโยงเส้นบนเส้นจำนวนเพื่อแทนการก้าวเท้าถอยหลังของน้องเอิร์ธนะคะ2ช่วงเช่นกันนะคะ คราวนี้นักเรียนตอบคุณครูได้หรือยังคะว่าเพื่อนของเราหยุดอยู่ที่เลขอะไรคะ ดีมากค่ะ ต่อไปให้นักเรียนมาดูเส้นจำนวนบนกระดานดำนะคะ นี่คือเส้นจำนวนที่โยงนะคะ แทนประโยคสัญลักษณ์6ลบ2นั่นเองค่ะ
จากนั้นให้นักเรียนเขียนเส้นจำนวนและประโยคสัญลักษณ์การลบลงบนกระดานอีกครั้งค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้น้องโดนัทออกมาเขียนเส้นจำนวน แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ตามที่น้องเอิร์ธได้ก้าวเท้าบนกระดานนะคะ ออกมาเลยค่ะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วต่อไปให้สรุปความหมายการลบโดยใช้เส้นจำนวนเพื่อย้ำความเข้าใจค่ะ
ตอนนี้เรามาช่วยกันสรุปความหมายของการลบโดยการใช้เส้นจำนวนกันนะคะ ก่อนอื่นใครตอบคุณครูได้บ้างว่า การบวกและการลบโดยใช้เส้นจำนวนนั้นแตกต่างกันอย่างไร น้องเจมส์ค่ะ
การบวกเราก้าวเพิ่มไปข้างหน้าแต่การลบเราก้าวถอยหลังครับ
ดีมากค่ะ ทีนี้เวลาเราจะเริ่มหาคำตอบ เราจะใช้เส้นจำนวนยังไงคะ
เราต้องเริ่มที่จุดศูนย์ค่ะ
ทีนี้เรามาดูความหมายจากป้ายกันเลยนะคะ การลบโดยใช้เส้นจำนวน คือการใช้เส้นที่มีตัวเลข ช่วยในการหาและตรวจคำตอบการลบ นักเรียนอ่านพร้อมๆกันนะคะ
เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงสอนการประยุกต์ใช้ไม้บรรทัดแทนเส้นจำนวนเพื่อหาคำตอบค่ะ และให้ยกตัวอย่างประโยคสัญลักษณ์การลบ รวมถึงโจทย์ปัญหาการลบ เพื่อฝึกให้นักเรียนมีความชำนาญมากขึ้นค่ะ เส้นจำนวนมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้นักเรียนบวกและลบเลขได้รวดเร็วและถูกต้องขึ้นค่ะ เพราะเส้นจำนวนเป็นเครื่องมือแสดงการบวกและลบเลขที่เป็นรูปธรรมทำให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ และอย่าลืมนะคะ คณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ สวัสดีค่ะ